โอเค เครื่องวิเคราะห์ก๊าซนะครับ ยี่ห้อฟูจิ หรือบางท่านก็เรียกว่า ZKE นะครับอของญี่ปุ่นนะครับ ตัวถังพลาสติกสีเขียวเนี่ยค่อนข้างกรอบ นะครับ ค่อนข้างจะ เวลาขนส่งต้องระวังนิดหนึ่งเวลาแกะนะฮะแกะน็อตสองตัวตัวนี้กับตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาไขควงแหย่ตรงนี้นะครับ เปิดฝาตรงนี้แล้วก็ดึงขึ้น มันก็จะหลุดออกมา วิธีการสื่อสารกับกล่อง interface นะครับ ก็เราก็เข้าไปดูที่ตรงนี้นะครับ ใช้ขาสองนะครับ นะครับ ใช้ขาสองกับขาห้านะครับ เป็นสัญญาณออก เราต้องดูนะครับ สัญญาณออกเนี่ยเราจะดูที่ตัวปรินเตอร์เป็นหลักนะครับอันนี้เวลาเราป้อนไฟนะครับ เราป้อนไฟ เราก็เอาไฟป้อนเข้าตรงนี้ สังเกตว่าที่ปลั๊กไฟควรจะมี สามเส้นนะครับ เพื่อมีกาวเส้นหนึ่งตรงนี้ อันนี้เวลาไฟไม่ติดเนี่ยเราเอาไขควงแงะตรงนี้ออกนะครับ เราจะเห็นฟิวส์อยู่ข้างใน นะครับ ดึงออกมาปุ๊บจะมีฟิวส์นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ ประการด่านแรกเลยนะครับ อันที่สองคือสวิตช์อาจจะเสียแต่ว่า น้อยมากนะครับ น้อยมากส่วนใหญ่ก็แค่ฟิวส์ขาดนะครับ เวลานั่นมันจะปิดสนิทนะครับ ปิดสนิททีเดียวนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอา เอาไฟใส่เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ยกมันมาไว้ข้างหน้านะครับ ตัวนี้ อาการก็คือหน้าจอเริ่มเสียนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ จะมีริ้วนะครับ จะมีริ้ว ก็ ผมเปิดมาถ้าถ้าถ้าจับได้นะครับ มันจะเป็นริ้ว นะครับ เป็นรอยอาการจอเริ่มไหม้ที่จริงมันไม่เสียนะครับ แต่ว่าเทคโนโลยีเมืองไทยเนี่ยน้อยร้านมากที่จะดึงฟิล์มออก แล้วก็รีดฟิล์มเข้าไปใหม่เหมือนเหมือนคล้ายๆของมือถือนะครับ แต่ว่าต้องหาร้านทำแต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ต้องเปลี่ยนจอ แต่ว่าจอรุ่นนี้ค่อนข้างจะหายากแล้ว นะครับ ก็วิธีการใช้งานนะครับ อันนี้คือเร่งเร่งลดแสงนะ สังเกตง่ายๆมีเส้นเนี่ยแสดงว่ามีปัญหาละคือสายแพร่มีปัญหาว่างั้นเถอะ นะครับ หรือจอมีปัญหามีแค่สองกรณี นี่ก็ลดลดลงให้พอมองเห็นนะครับ วันที่ สิบเก้า เดือนสี่นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตอนเที่ยง สี่สิบ ก็เป็นเวลาตรงณปัจจุบัน นะครับ รุ่นนี้มีวัด ซี โอ วัด เอช ซี จริงๆ วัด ซี โอ ทู ได้นะเราเข้าไปเซตได้นะครับ ก็เวลาเราต่อสาย interface เข้ากับกล่องนะครับ ก็สมมุติว่าเราวัดเสร็จแล้วเนี่ยพอเปิดเครื่องมาปุ๊บ ตัวมันจะนับเวลาตรงนี้นะครับ อ่าห้านาทีจะลดลงไปเรื่อยๆ ตรงนี้จะขึ้นว่าคำว่า warm นะครับ warm up นะครับ ก็คือเป็นการอุ่นตัว infrared heat นะครับ ให้มันร้อนนะครับ หรือบางคนก็เรียกว่า chamber นะครับ จากนั้นรอให้มันทำงานนะครับ วิธีการวิธีการจะส่งกดเซตค้างไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปที่สองนะครับ